สวัสดีนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้อยู่ที่สำนักงานสาขาที่ 3 นะคะ ถนนสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ สาขาใหม่นะคะ สาขาที่ 3 ของเพชรยนต์เรานะคะ วันนี้นะคะมีรถนะคะ ที่จอดอยู่ด้านหน้าลูกค้าตรงนี้นะคะ มาให้บริการนะคะเป็น Toyota Camry นะคะ วันนี้นะคะจะยกทัพ Camry ทั้งหมดเลยนะคะ มาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกัน ใครที่อยู่เส้นสุวินทวงศ์นะคะ ลูกค้าถ้าเห็นหน้าร้านนะคะ เพชรยนต์แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางแวะเข้ามาได้เลยนะคะ จะใช้บริการในส่วนของบริการไทยพัฒน์ครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนยางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเบรกเกียร์ช่วงล่างหรือตั้งศูนย์ถ่วงล้อได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถยนต์มือสองนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 500 คันนะคะ วันนี้นะคะเปิดให้บริการเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่อยากดูรถรุ่นไหนหรือว่าอยากดู Camry นะคะ มาดูในคลิปเต็มคลิปนี้กับมินได้เลย วันนี้เดี๋ยวมินพาไปชมนะคะ เจ้าตัว Camry นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ หรือ 2.5 ตัวเครื่องยนต์เบนซิน หรือเป็นตัว 2.5 ไฮบริดพรีเมียม เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด มีทั้งสีขาวและสีดำให้ลูกค้าได้เลือกชมกันสำหรับใครที่สนใจนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้หรือทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้มินได้เลยสำหรับคันแรกนะคะ เราพาลูกค้าไปชมนะคะกับเจ้าตัว Camry นะคะ 2.5 นะคะ ตัวสปอร์ตนะคะที่เป็นสีดำนะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าได้สีดำนะคะสำหรับเจ้าตัว 2.0G ปี 2020 สีดำล้วน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 749,000 เท่านั้นเอง ลูกค้าใครอยากได้นะคะ ทักเข้ามานะคะ ทะเบียนได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟ multi-reflector มีมาให้นะคะ ลูกค้ากระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะคะ ตัวนี้นะโลโก้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ โลโก้ก็จะได้เป็นสีโครเมียมธรรมดาตัดด้วยสีดำแบบนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ LED มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เดิมแท้มาจากโรงงานนะคะ ได้ เป็นแบบโครเมียมแบบนี้ และในส่วนของด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้ามาให้ 2 จุดด้วยกันนะคะ ในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย มาพร้อมสัญญาณเตือนนะคะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของใครที่ออกรถที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ มีบริการนะคะ เราต่อภาษีพรบให้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของภาษีเนาะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดเก็บงานให้เพิ่มเติมนะคะ สวยแน่นอนขัดสีเคลือบเงาสปาเบาะให้ใหม่ ที่เปิดประตูของตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนภายในของตัวรถนะคะ ดูสภาพโครงสร้างของตัวรถนะคะ สวยมากนะคะ ภายในได้เป็นสีดำนะคะ ด้านข้างนะคะบุด้วยหนังสีดำนะคะ แล้วก็ ดีไซน์ด้านข้างนะคะ เป็นแบบโครเมียมแบบนี้ ที่เปิดประตูด้านข้างก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะ scuff plate นะคะโลโก้ของ Camry นะคะอยู่ครบเลยนี่นะคะ ตัวนี้นะคะติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะจากโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องหมายนะคะลูกค้ามอกนะคะ แล้วก็ แผ่นเพจนะคะ แล้วก็คำเตือนนะคะมีอยู่ให้นะคะสำหรับ ตัวโครงสร้าง body ของตัวรถนะคะ ลูกค้าสังเกตว่า โครงสร้าง body ของตัวรถสวยนะคะ ไม่มีรอยขยับของตัวน็อตหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตที่เปลี่ยนไปเลย ภายในนะคะลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ ใครที่อยากได้รถสไตล์ผู้บริหารนะคะหรูๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ คันนี้ 749,000 นะคะลูกค้า 749,000 นะคะ ผ่อนสบายๆนะคะรายได้ประมาณสัก 25,000 ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ คนเดียว เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ไปเลย ดอกเบี้ยคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%นะคะแอร์แบ็กด้านหน้ามีมาให้ 7 ใบ สวยมากลูกค้าดู ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าอยู่ในที่มืดๆนะคะ จะเห็นไฟ ambient light ด้านหน้านะคะ สีฟ้าๆน้ำเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นดีไซน์แบบว่าเป็นลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ หน้าจอกลางแบบสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อแอป บลูทูธหรือว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะคะ ที่วางแก้วน้ำมาให้ auto brake hold มีมาให้พวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้นะ สวยสีดำนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0G นะคะ น้ำมันล้วนนะคะ สีดำปี 2020 นะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆเลยนะ แอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะ ลูกค้าจ๋าแยกมาให้เลย ใครอยากดูรถเพิ่มเติมนะคะ เชิญที่สุวินทวงศ์ 46 นะคะ สาขาที่ 3 ของเพชรยนต์นะคะ เปิดให้บริการเรียบร้อยนะคะ คันนี้นะ คันนี้นะคะ ด้านท้ายเซ็นเซอร์หลังมีมาให้ กล้องถอยหลังมีมาครบนะคะ ไฟท้ายแบบ multi-reflector นะคะ สว่างไสวใสๆกริบๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยขูดรอยขนแมวหรือว่ารอยเบียดมาแต่อย่างใดนะคะ นี่คือสภาพรถนะคะของรถที่เรานำมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะสำหรับตัว Camry นะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ เครื่องยนต์เบนซินน้ำมันล้วนนะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะ แคปหน้าจอทักเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 082-469-2496 ได้เลยนะคะ หรือเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางปลดสัญญาเช่านะคะลูกค้า ไม่ชอบสีดำมาดูสีขาวนะคะ ตัวนี้นะคะได้สีขาวล้วนเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าสวยมาก ตัวนี้เซ็นเซอร์หลังนะคะ มีมาให้ 4 จุดจุกๆเลยนะคะ ได้สีขาวล้วนนะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ได้เป็นตัว CAMRY นะคะ 2.5 นะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ ปี 2020 นะคะ ตัวนี้ปี 2022 นะคะ ราคาอยู่ที่ 939,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะ 2.5 เป็นตัวน้ำมันล้วนนี่นะคะ กระจกตัดแสงออโต้มาให้นะคะ ภายในได้สีดำเหมือนกันนะคะเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้ามาให้คู่หน้าเช่นเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบหนังนะคะ เดินด้ายตะเข็บด้วยสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมสัญญาณเตือนให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในส่วนของกุญแจก็เป็นกุญแจแบบ keyless นะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอกล้องถอยหลังใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ 939,000 ได้เป็นตัว 2,500 ซีซีนะคะลูกค้าปี 2022 นี่ไฟสวยมากนะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตนะคะ ตัวนี้โฉมปี 2022 ไฟเป็นแบบ LED มาให้เรียบร้อยนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าสวยโฉบเฉี่ยวขึ้นนะคะ สีดำไฟตัดหมอกมีมาให้คู่หน้าเช่นเดียวกันนะคะโฉมปี 2020 นะคะ ไฟ multi-reflector กลายมาเป็นไฟ LED ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันที่ปี 2022 นะคะ ราคาอยู่ที่ 939,000 บาทนะคะ หรือลูกค้าอยากเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัวปี 2022 เช่นเดียวกันนะคะ กับเจ้าตัว Toyota Camry นะคะ 2.5 Hybrid Premium รุ่น Minor Change มาให้เรียบร้อย โอ้โห สวยหล่อมากนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะลูกค้าบอกก่อนว่าเป็นตัวไฮบริดนะคะ ดีไซน์นะคะ ออกแบบมาสวยมากนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญนะลูกค้าได้เห็นนะคะ ตรงมุมด้านขวามือของตัวรถนะคะ สีเหลืองๆ ตรงนั้นเป็นในลักษณะของรถที่มีการตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถมาให้เรียบร้อยนะคะการันตีว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแต่อย่างใด คันนี้นะคะได้เป็นตัวพรีเมียมนะคะลูกค้าตัวไฮบริดด้วย ไฟด้านหน้าสวยมากนะคะ ไฟ LED นะคะลูกค้า light guiding มีมาให้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ ดีไซน์กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ตัดด้วยสีดำนะคะลูกค้าแล้วก็ดีไซน์ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าโลโก้ของ Toyota นะคะ เป็นแบบสีฟ้านั่นแสดงเห็นคันนี้เป็นไฮบริดแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะล้อแม็กเปลี่ยนไปแล้วนะล้อแม็กเป็นแบบนี้นะคะ ได้ขอบ 18 ลายสปอร์ตขึ้นนะคะลูกค้าสวยมาก ยางได้เป็นยางปีใหม่นะคะ เราเปลี่ยนยางให้เป็นยางปีใหม่นะคะลูกค้าคันนี้ใครสนใจนะคะล้อสปอร์ต two-tone ปัดเงาแบบนี้นะคะ สนใจเข้ามาดูได้นะคะคันนี้ลูกค้ารายได้อยู่ที่ประมาณ2เท่าของค่างวดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 999,000 บาทได้รถToyota Camry นะคะ ตัว 2.5 Hybrid Premium สวยๆ คันนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้ากระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ แล้วก็สัญญาณเตือนมีมาให้ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้นะคะ scuff plate ติดตั้งมาให้ แล้วก็เบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะโอ้โหสภาพใหม่กริบเลยนะคะ แล้วก็ ด้าน ตัวเบาะเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ภายในนะคะลูกค้าคุมโทนด้วยสีดำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะดีไซน์นะคะลวดลายของตัว คอนโซลนะคะก็จะเปลี่ยนไปนะคะลูกค้าหน้าจอแบบสัมผัสแบบนี้พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กมีมาให้จุกๆ7ใบนะ auto brake hold มีมาให้นะลูกค้ามีซันรูฟมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะใครอยากได้รถที่แบบว่าหรูหราสไตล์ผู้บริหารนะคะคันนี้มีเข้ามาแล้ว มีซันรูฟมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของด้านหลังนะลูกค้าเช่นเดียวกันนะในส่วนของด้านหลังก็ เป็นเบาะหนังหุ้มหนังนะคะสีดำแบบนี้นะคะดีไซน์ด้านข้างก็จะเป็นแบบว่าโครเมียมนะคะที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะและที่สำคัญนี่ มีที่บังแดดนะคะให้ด้วยแอร์ด้านหลังมีมาให้นะคะมีที่พักแขนนะคะวางแก้วน้ำด้านนี้มาให้เรียบร้อยนะคะสภาพกลิ่นยังกลิ่นใหม่อยู่เลยนะลูกค้าคันนี้สวยจริงนะคะสภาพใหม่เลยนะออกห้างป้ายแดงนี่1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะคะแต่วันนี้เราอยู่ที่เพชรยนต์นะคะขายอยู่ที่ 999,000 เท่านั้นเองสนใจคันนี้นะคะลูกค้าแคปหน้าจอทักเข้ามาได้นะคะไฟ LED ด้านหลังมีมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะเซ็นเซอร์มีมาให้4จุดสำหรับคันนี้นะได้สีดำล้วนนะคะแจ้งก่อนปี 2022 ตัว Minor Change มาให้เรียบร้อยนะคะล้อแม็กสวยมากหล่อๆแบบนี้เลยใครอยากได้ Camry นะคะสายสปอร์ตติดตั้งแบบนี้ทักเข้ามาได้อีกหนึ่งคันนะคะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้นะคะก็เช่นเดียวกันเป็นตัว 2.5 นะคะลูกค้านี่นะคะอยากได้สีไหนนะคะลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้นะคะตัวนี้เป็นน้ำมันล้วนนะคะแล้วก็ในส่วนของอีกคันหนึ่งนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะหรือสีออกเทาๆแบบนี้ตัวนี้เป็นตัว 2.5 นะคะลูกค้าเป็นตัวไฮบริดนะคะตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะเพราะว่า คันนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษของรุ่นเช่นเดียวกันเป็นตัวพรีเมียมนะคะลูกค้ามีหลังคานะคะสลูปมาให้นะคะแต่ว่าภายในนะคะลูกค้าจะได้เป็นสี ครีมอ่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบภายในเป็นสีดำมาดูตัวนี้นะคะ เพราะว่าสี ภายนอกนะคะ ก็จะมีผลกับ สีของตัวรถภายใน ถ้าตัวนี้สีน้ำตาล ภายในจะเป็นสีครีมหรือสีเบจแบบนี้นะคะลูกค้าภายในนะคะ ได้เบาะหนังสีครีมแบบนี้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะลูกค้าตรงนี้นะก็จะมีในส่วนของที่ระบายนะคะ มีพัดลมออกมานะคะลูกค้ามีในส่วนของที่ระบายพัดลม เพราะว่าตรงนี้เห็นไหมคะก็จะมีในส่วนของระบบการเปิดนะคะ พัดลมระดับความ เย็นนะคะ เพื่อที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการที่แบบนั่งนานๆแล้วเมื่อยนะคะลูกค้าก็จะมีในส่วนของเป็นรูๆฉลุแบบนี้ที่เบาะนะคะด้านซ้ายและด้านขวาของผู้ขับขี่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีนะคะในส่วนของ สิ่งที่อำนวยความสะดวกนะคะให้กับลูกค้านะคะของ Camry คันนี้ได้ภายในสีเบจสีครีมทั้งสิ้นเลยนะคะ ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ลูกค้าดูแบบว่าน่าสนใจนะคะคันนี้ดู สวยนะคะอีกแบบหนึ่งความคลาสสิกของตัว Camry นะคะ แล้วก็ด้านหลังมีแอร์หลังมาให้นะคะ มีที่วางแขนด้านหลังมาให้นะคะ เบาะด้านหลังสามารถที่จะพับ สามารถที่จะปรับระดับเอนได้นะคะ ลูกค้า scuff plate มีมาให้เนาะ สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้า โฉมปี 2021 นะคะคันนี้ภายในสีเบจนะคะ ได้สีตัวรถเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 919,000 นะคะ สนใจอยากได้ตัวเครื่องยนต์น้ำมันล้วนหรือว่าเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน หรือไฮบริดลูกค้าติดต่อมาได้เลย นี่คือยกทัพ Camry นะคะที่เรานำมาให้ลูกค้านะคะ ได้ชมได้ดูกันนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะที่อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้นะคะพาไปอัปเดตทุกรุ่นเลยที่มีเข้ามาหรือจะเป็นสีดำทะเบียนนี้นะคะ ลูกค้าเป็นตัวไฮบริดเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ ภายในก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำหลังคาซันรูฟมีมาให้โฉมปี 2020 คันนี้นะคะ 859,000 บาทเท่านั้นเอง 859,000 บาทนะคะ สนใจแคปหน้าจอ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 13,000 บาท ลูกค้าสามารถที่จะได้รถ Camry เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ มิ้นท์นะคะ ฝากลูกค้าที่ติดตามนะคะ อยู่ที่ช่องเพชรยนต์รถมือสองนะคะ กดติดตามนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะ รีวิวผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยด้วยวันนี้นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มิ้นจะพาไปอัปเดตรถรุ่นไหนที่ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ฝากลูกค้าติดตามด้วยสำหรับวันนี้นะคะ สนใจรุ่นไหนของ Camry ที่พาชมวันนี้ โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0824692496 หรือลูกค้าทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้มิ้นติดต่อกลับได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ